เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับตลกชื่อดังของประเทศไทย อย่างหม่ำ จ๊กมก ที่ต้องบอกเลยสร้างเสียงหัวเราะให้ใครหลายๆคนมาดับเป็นสิบสิบปีแล้วจ้า ล่าสุดหม่ำได้เปิดใจเล่าเรื่องนี้อีกครั้งผ่านรายการตีสิบเดย์ซึ่งเอ็ม บุษราคำลูกสาวของหม่ำบอกว่าตอนนั้นใจเสียมาก เขาไม่บอกยาไม่กิน ไม่หาหมอ แต่วันนั้นเขาปวดท้องมากไม่ไหว พาไปรบหน่อย หมอบอกคุณพ่อมีชิ้นเนื้อเกือบ5 เซนติเมตรในตับ เอ็มกับแม่ไม่บอกพ่อ ย้ายรบตรวจใหม่ ก็คือมันคือการอักเสบ อักเสบแล้วบวมปุ๊บมันก็โชว์ในใบเอ็กซเรย์มันคือตับอ่อนอักเสบ เกิดจากพักผ่อนน้อย ดื่มแอลกอฮอล์เยอะ ทานของมันเยอะ เขาก็น็อกไปเลยค่ะหม่ำเล่าต่อว่า ไปถึงรบปุ๊บจำใครไม่ได้เลย ลุกไม่ไหว เขาไม่ให้ทานอะไรเลยทำได้แค่อมน้ำแข็ง พอเริ่มทานได้ก็ได้แต่อาหารรสอ่อน รสจัดทานไม่ได้เลย นอนใส่แพมเพิร์ส คือลุกไม่ได้ ผมเห็นทุกคนมองจากแววตารู้เลยว่าทุกคนไม่กล้าบอก ผมคิดว่าผมเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย บอกลูกเลยว่าพ่อมีอันนี้อยู่นะ อย่าทะเลาะกันนะ ฝากไว้หมดแล้ว สั่งเสียแจงมรดกไว้หมดแล้ว สั่งถึงขั้นพิธีงานว่าจัดยังไง เรื่องเกิดเมื่อ5 ปีที่แล้ว พักฟื้น 20-30 วัน ผมก็เพิ่งรู้ว่าโรคแบบนี้ไม่ต้องใช้ยาใช้อะไร ปล่อยให้หายไป ให้ร่างกายเสถียรไปในตัวมันเอง อมน้ำแข็งวันละก้อน ขอบคุณสำหรับการรับชั่วโมง